ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันได้มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะนะคะสำหรับตอนนี้เป็นเรื่องของพืชผักและสุขภาพ ก็จะขอยุติพืชผักไว้ก่อน ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้พืชผักไปหลายคำแล้ว น่าจะประมาณ ห้าสิบ คำแล้วนะคะ เรารู้จักพืชผักมาหลากหลาย รับประทานพืชผักจะดีต่อสุขภาพ เราก็ต้องมารับประทานผักกันเยอะๆ เพื่อจะทำให้สุขภาพดีชีวียืนยาวนะคะ วันนี้ได้รู้จักพืชผักมาแล้วก็จะขอนำท่านผู้ฟังไปสู่เรื่องของสุขภาพนะคะ คำว่าสุขภาพคำแรกเลยนะคะ ภาษาเขมรออกเสียงว่า สุขเพียบ สุขเพียบ แปลว่าสุขภาพค่ะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤต สุขะกับภาวะ ภาษาไทยเราก็ใช้สุขภาพนั่นเอง ภาษาเขมรก็รับสุขภาพเข้าไปใช้ แต่ออกเสียงแตกต่างจากเรานะคะ เราออกเสียงว่าสุขภาษาเขมรออกเสียงว่าสุขเพียบ สุขเพียบ สุขภาพดี ท่านผู้ฟังนึกออกไหมคะ สุขภาพดีจะพูดว่าอย่างไรคะ สุขเพียบละออ สุขเพียบละออ ดีต่อสุขภาพ ดีต่อสุขภาพ ก็พูดว่า ละออดอลสุขเพียบ ละออดอลสุขเพียบ แปลว่าดีต่อสุขภาพ ทีนี้ถ้าเราจะพูดว่า กินผักดีต่อสุขภาพ กินผักดีต่อสุขภาพ ทุกคำเป็นศัพท์ที่ท่านผู้ฟังได้เคยเรียนรู้ไปแล้วทั้งหมดนะคะ นำคำเหล่านี้มาเรียบเรียงเพื่อจะสื่อสารเป็นภาษาเขมรว่ากินผักดีต่อสุขภาพคนเขมรเขาพูดกันว่าอย่างไรนะคะ ย้ำบ่แลละออดอลสุขเพียบ ย้ำบ่แลละออดอลสุขเพียบ กินผักดีต่อสุขภาพ ถ้าจะบอกว่า พ่อมีสุขภาพดีมาก เออปุกเมียนสุขเพียบละออนะ เออปุกเมียนสุขเพียบละออนะ แปลว่าพ่อมีสุขภาพดีมากนะคะ โลกเยขยมเมียนสุขเพียบมือเซลละออปนมานเต โลกเยขยมเมียนสุขเพียบมือเซลละออปนมานเต แปลว่าคุณยายของฉันมีสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประโยคสุดท้ายที่จะยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ บอกว่า เยิงเตียงเออคเนียจองเมียนสุขเพียบละออ យើងទាំងអស់គ្នាចង់មានសុខភាពល្អแปลว่าเราทุกคนอยากมีสุขภาพดี คิดว่าทุกคนก็อยากมีสุขภาพดี สุขภาพ สุขภาพแปลว่าสุขภาพนะคะ เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ พบกับดิฉันในโอกาสต่อไปนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา